อืมสวัสดีครับ วันนี้เราก็มา เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเปิดกาชาใหม่ของประเทศ Cyber กันนะครับ เห็นว่าเป็น
อยู่ไหนวะอะไรสดมาด้วยดิ
รถบินหรือว่าอะไรสักอย่างเดี๋ยวเข้าห้อง donate ไปนึงนะ
ตีมาดิ
เฮ้ยเรา donate ไปแล้วเราเราแค่ไปซื้อ อย่างเดียว ประเทศนี้ประเทศฟรีไวรัสนะครับ
แก้วแก้วไม่ใช้ก็เอาให้เขาไปให้
คือหนูแบบดูทรงออก
อืมอืม
ไม่
อารมณ์คักนะ
เป็นนะ
เลยไม่รู้ว่าเขาเหลืองตั้งเข้าโว
อ๋อ อืมผมได้ทำการ donate ไปแล้วครับเดี๋ยวผมจะซื้อเลย อันนี้ฉบับห้าร้อยบาทผมเติมไปห้าร้อยหกสิบ อันนี้อะไรห้าสิบห้ากล่อง yes sir ซื้อสำเร็จเราก็เข้าเกมเลยครับ จริงๆเราจะเข้าผ่านลิงก์ก็ได้แต่ผมชอบเข้าผ่านลิงก์มากกว่า
ไปเรียน
<laughs> เห็นปะ เนี่ย
อืม
เฮ้ยอ่ะ กระสุนสไน
ได้เริ่มมาไป
เริ่มมาเริ่มมา
โตไปนี้
มันมีอยู่ยี่สิบกล่องหลังได้ลุงได้รถ
อืมได้แล้วได้แล้ว
ไอ้เหี้ย
เอ้ยสวยสวย
มันมีดีที่สามกล่องหลังว่ะยาฮู ไอ้มันเป็นคนตึงย่าเอาไงเนี่ยโดดลงปะ
ลงเลย
ไอ้ย่าเป็นคนตึงไอ้ย่า
เออแม่งเผื่อมันเป็นจุดบงจุดบั๊กขึ้นมาทำไงอะได้มอเตอร์ไซค์อีกคันได้โล่สองใบโอ้ย
เออ เอาแล้วกูหายเหี้ยต้องเหมือนรถ ใช้หน้าจออยู่บ้านลุง
เดี๋ยว
เหลือตั้งสิบเจ็ดกล่อง กูรู้แล้ว มันต้องเอาบ้านสีฟ้าเว้ย
เออมันจะเปลี่ยนบ้านสีนู่นสีนี่เนาะ
ไม่ใช่ไอ้ข้อมรอบแรกมันจะบั๊กมันเป็นสีแดงรอบสองเป็นบ้านที่เราเลือกซื้อ
เอาแม่งดิ
เหลืออ้าวกล่องกูหายไปอีเวน สิบเก้ากล่องลุง
ไปดิโลสามใบ
เดี๋ยวเอาสไนไปเก็บไว้ มีสไนแล้วนี่เห็นไหม
ก็คือ ไอเอออย่าวิ่งสวยสวยไปเก็บดิ
เฮ้ย เอาตอนนี้อยากได้วิ่งอะเอาวิ่งไปอ่ะ
อย่าวิ่งควยอะไรเอาโล่ดิ เออ เออมันเออเปล่าวะ
เออโลกอะ
เอาโล่มาแยกยาวิ่งก็ได้ถ้าอยากได้อะ เอาเก็บสีเขียวดีสุดอ่ะสีม่วงกับยาพุ่ง
นี่ จงมาโลจงมา
เมื่อกี้ไม่ยอมเปิดต่อ
พอแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันมาอยู่แล้วแหละ อุ้ย สีเชียงหัวไก่โด
โอ้ทำกล้วยได้อีก นี่เป็นนั่งเก้าอี้เปิดดีกว่านั่งเก้าอี้อ่ะ
โลมาแล้วลุงเนี่ยร้อยเซน ต้องมาอยู่วะเฮ้ยเลยสองคันลุง
อุ้ยอุ้ย
What the fuck
โอ้ยเอาเรื่องว่ะ
What the fuck Oh the shit
เย็ดเค เอาเรื่องว่ะเฮ้ยเปิดต่อดิเปิดต่ออย่าออก
What the fuck What
สักสามคันดิ
What มับ มับ
จริงเหรอวะดูรถจริงเหรอ จริงป่ะลุง
จริงดิ
มันจริงปะวะไปดูดิไอ้เหี้ยมีรถจริงเปล่า
อันนี้คันนึงละเดี๋ยวเอาไปเก็บก่อนนึง
เออไปเก็บเลย
แต่มันขึ้นสองคันนะลุงมันเรื่องจริงเหรอลุงไอ้เหี้ยไอ้ห่างโตไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะ เย็นแล้วเย็นแล้วเย็นแล้วไอ้เทาอย่าร้องดิเทาไอ้ฉายเหี้ย
ไอ้รอวะบ้าเปล่า
เออไอ้เหี้ยไหนนี่
โง่อีก
กดเอี้ยวกระหลาดกูแตกมาเนี่ยรถเข้ามาเนี่ยเจ็บเบิกใหม่
เข้าดีโง่ นั่นไง เออขับรถเจ็ดสิบโลไปดิ
เกือบตายเหี้ยกดก็กูแตกไอ้เหี้ย
อย่าวิ่งไปตลาดอะไรอีกไม่ขับรถเจ็ดสิบโลไปวะ
มึงจะเสือกทำไมวะเฮ้ยเถา
ไอ้โง่ควาย
เรากันนี่เบรกตายดีอ่ะ เอาลุงแบงค์สักคันไปลุงมาขายสามเอ็มมาลุงมา
ทำเป็นกล้วยอะไร
คามุยด้วยสามร้อยมึงกูคามุยด้วยปากดีนะ
ลุงบอก ลุงบอกลุงบอกปลดหนี้ไปสามร้อยน่ะ
อ่าเหลี่ยม เหลี่ยมเหลี่ยม
เดี๋ยวลุงรถคันนึงปลดหนี้มา
มึงตอแหล
อย่าได้ใช้นี่ลุงได้ใช้นี่พี่ตัวแรกอ่ะ
เนี่ย ไปขายแล้วมาเปิดแก๊งซะ
อืมผมคิดดี กูว่าขายในสวนสร้างแก๊งแรกกูว่าไอ้เถ่ามันไม่ไหวไอ้เถ่าไม่โง่เกินไม่อยากเข้า
นี่เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยอยู่แล้ว
ให้ไม่ต้องไปช่วยมัน
ไม่เอาจริงอ่ะคือไม่อยากรับลุงคิดเข้าแก๊งลุงคิดมันเออ
เดี๋ยวกูยิงหัวแตก เดินผ่านหน้ากูยิงล้อไปฟ้องหัวหน้าแก๊งอยู่
มาดิมาดิเติมสามมาดิเติมสามมาดิอ่ะ
เดี๋ยวก็จะไอ้เดี๋ยวนี้มันไปเล่นเซิร์ฟสองแล้วแบบบัญชีอ่ะ
ไอ้กุจีอ่ะกุจีกุจีกุจีกันมาดากุจีกุจีมาเลยนะ ได้มาลุง
ภาษาเพลงอ่ะสองสามเพลงมาตัด
แล้วมาลงคันไหนวะคันนี้ปะ คันเดิมมาลุง
อันเดิมกล้วยอะไรโง่เปล่าวะ
ไม่สีเดียวกันอ่ะ
สีเดียวกันได้ไปจอดดูดิ นี่สีเหลือง
รวยนะสรุปสรุปได้แค่คันเดียวหายนะ
ไม่สีเขียว
สองคันได้สองคัน
ไม่หรอก มันได้สองคันก็ให้สองคันใช่ป่ะ
เออได้สองคันดิ
บินดิบินดิ
เดี๋ยวก็ตายลงมาตาย
หนึ่ง เดี๋ยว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 กูไม่เต็มเลย กูว่ากูแตกว่ะลุงมึงว่ากูตายไม่ตาย
เอออย่าบินเลยอย่าบินเลยยิงโง่ๆเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่จะเข้านี่จะเข้าเนี่ยจะตายไหมต้องกดอีแม่งพุ่ง
ตาย
เฮ้ยไม่ตายเว้ย กุจีกุจีกุจีมาแล้วนะเอ้ยกุจีกุจีกุจีตาโต ไอ้เทาไอ้เทาไอ้เทาไอ้ช้าตาโต
ไปดูดิ
อะไรนะลุง
ก็ไปดูว่ามันไอ้นี่เปล่าเป็นสองคันยัง
ลุงกูเปิดแอร์มันร้อน เอ้า เอาไป
เอาได้เสียวกูอะหาดูดิ
คันเดียวคันเดียวเบิกผิดคันมาเดี๋ยวเอาเข้าใหม่ดู อาจคิดประโยชน์ไปแจ้งแอดมินก็ได้ทวงแม่งเลย แม่เบิกผิดคันละมั้งผมว่า
ไปขายไปไปขายไปจะได้นิ่งๆได้
เออรีบขายป่ะได้เปิดแก๊ง
ได้นี่คืนสักที
อ่ากูไม่ขายเลยจบปะคามุยแค่นั้นจบเอาจริง
ได้เปิดแก๊งจบจบไป
เอาตรงกูคามุยจบไอ้เหี้ยเท้าปากดี
เอาเอาเอากูเสิร์ฟได้
อ่าเสิร์ฟกูได้ปะล่ะรู้บ้านกูเหรอไอ้โง่
ไม่หาไม่ได้หรอก
มีลงมาจากกระบี่ไอ้เท้า เลิกเลิก
กูลงทะเบียนอะ
มึงเงียบนะว่าเลิกเลิกกูเลิกกูเมียก่อนค่อยมาคุยกับกู
<laughs> อยากอะ เฮ้ยไม่ใช่มึงอะโทษที
เอาเท้าคิดไม่ได้กูตบไปอย่าให้งอนเมื่อกี้ จริง
เมียทิ้งแม่งเสียศูนย์เป็นอาทิตย์อีก
ไม่มีไม่เคยไม่เคยมีเมียทิ้งเมียทิ้งเมียครับตัวที
มีแต่ทิ้งเมียเดี๋ยวแม่งควรค้าเป็นอาทิตย์เป็นเดือนอะ
อืมอ่าเท่าไหร่แล้วกันนะเอาจริงก็ไม่อยากถ่ายรูปบนรถเท่าไหร่หรอก
ไม่ไม่ค่อยโม้เลยวะ
ทำมึงมาทำมึงมา ไอ้เหี้ยอะไรของมึงอ่ะ กูงงกัน งงมันฟักงง ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเรื่องมึงไม่ถ่ายแล้ว งงมันฟักงง เฮ้ย อืม เฮ้ยอ้วนที่นี่เนี่ย อันนี้พี่ชาย
ไอ้นายนายจังนายคนชื่อยาขึ้นบอยก็
ไม่รู้เหมือนกันนะเพื่อนไอ้ดับนี่รอยดับใช่ไหมเนี่ยไอ้
ไอ้รู้รู้ได้ไงรู้ดีนะเราเนี่ย
เดี๋ยวรอเพื่อนรอเพื่อน
รู้รู้ได้ไงเรารู้ดีไปแล้ว
เอาก็นายชอบรอยดับนะจำได้
ไอ้นายรู้ได้ไงไม่ใช่เรานายดูผิดคนเรา
จำได้ดิเพื่อนฟิตอะ
แก๊งนายมีคนชื่อยาขึ้นบอยไหม
ผมเพิ่งเข้ามาผมไม่รู้จักใครเลยพี่ชายพี่เอาผมว่าผมผมเปิดห้าร้อยได้สองคันรถคันเนี้ย
นาย เย็ดเคเติมเท่าไหร่
ห้าร้อยห้าร้อย
เติมห้าร้อยได้สองคัน
ใช่
รวยไปแล้วรวยไปแล้วขายได้คันสามพันสองคัน
โอ้โมชิบหาย อืมไม่เคยขี้โม้เลย
ใช่เหรอสามพันเลยเหรอพี่ซื้อป่ะ
ใช่สิบยี่สิบ เอ็ม มาสิบห้า เอ็ม ยี่สิบ เอ็ม มาคิดดูดิสิบห้า เอ็ม ยี่สิบ เอ็ม ก็เท่าสองพันแปดอ่ะ
พี่ซื้อป่ะพี่เอาเลสวนไปแลกป่ะ
ไม่เอาผมไม่ชอบขับผมขับเรือตายทุกทีอ่ะผมไม่ชอบ
เดี๋ยวโดนแย่งไอ้ดอกนะเฮ้ย
เฮ้ย
เออผมพูดเล่นผมพูดเล่นผมพูดเล่นขอโทษครับ
เออนายนายเข้าแก๊งนานยังไง
ผมเพิ่ง
หลังเนาะ
ทำไมอ่ะทำไมเหรอพูดแล้วกูโดนเสิร์ฟดิ
อืม
ตอนนี้อัตโนมัติอีกทีอ่ะ อุ๊ยเห็นอะไรเปล่าลุง อุ๊ย
โอ้ยสองคันว่ะถ่ายดิถ่ายดิเก็บหลักฐานได้
เดี๋ยวเอาเข้ามากันมันจะได้อยู่ใกล้กัน อิจฉาไว้เถอะฮะ ไอ้ที่ลอยดับไอ้ที่ลอยดับความเตะไม่ได้ปะวะลุง
เฉยๆว่ะ ได้
หัวแก๊ง
มันกล้าปะล่ะ
ถ้ากูไม่หัวแก๊งกว่าจริง ทำไมไม่ย้ายอยู่ด้วยกันวะ
มึงต้องเอาออกมาก่อนดิ
เอาขันไหนมาคะเนี่ย
เออ เอาแล้วก็ไว้
อ๋อพวกที่มันไม่ได้รอแค่ฝั่งตกปลามันรอทุกฝั่งเลยอะ ตำรวจที่ไง พุ่งชนมันจะตายบ่ลุง
เอาเทอร์โบอัดใส่มันอะไปข้างหน้าแล้วกด E อะตาย
<laughs> ได้อันดับตกมันว่าไม่ตามข้างกูมาลุง ยาฮูลาเกอ เวน
เฟียวว่ะ ยังได้สองคันเลย จับจัด อ๋อมีแอคด้วย
แบบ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  ไอ้สัตว์ท่าทางอะ
ได้แล้ว
ไอ้เหี้ยท่าทางก็ไม่มีทางแม่งเลย
อ้าว
เดี๋ยวส่งแก๊งโกดไป
อัปเดตกดได้ปะอ๋อหมอ โอเคก็ได้
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะแบบมารีวิว ไอ้รถคันนี้ครับรถผมที่ผมเพิ่งเพิ่งเปิดกาชาได้ไป ตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศ Cyber Roleplay นะครับ <coughs> ก็ เราจะมารีวิวแล้วก็มารีวิวคนเมืองไม่ได้นะ สัก เราก็พาสาวมาด้วย เราแท้ ได้ยินไหม ผมจะลองบินให้ดูสักสามสี่รอบ แต่ว่ารถคันนี้เป็นรถรถที่อันตรายมากนะครับ ถ้าให้ขับไม่เป็นแบบ คือตายยับอะเอาจริงๆอะ ผมก็หัดขับมาพอสมควรแล้วหน้าตายไปประมาณสิบกว่ารอบอะครับ ได้ยินเอง ไปยังไปยังได้ยินไหม ได้ยินไหมครับ ประเทศนี้เป็นประเทศที่น่าเล่นนะครับ แบบว่า
ทำไมเธอใส่กระเป๋าหมีได้อ่ะ
ไม่ได้ซีเรียสแบบแปดไม่ได้ซีเรียสแปดสิบหรือว่าหนึ่งร้อยซีเรียสแค่ห้าสิบโอซีโอซีก็ได้อะไรแบบเนี้ยประเทศน่าเล่น อะไรนะ น่ารักไหมล่ะ ไป ไปขับรถกันเนี่ย แต่รถคันนี้มันเสียอย่างเดียวคือมันนั่งได้คนเดียว แล้วก็ต้องอุ้มกันไปแบบนี้ แล้วกด ใครเอาข้างวะเนี่ย เวลาเราจะบินเราก็ต้องแบบขับไปปกติแล้วกด control control แล้วก็ E บินแบบนี้ แต่คันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์บินที่ดีมาก มันสามารถแบบควบคุมความเร็วได้ ก็คือกด control แล้วก็ shift ลงแบบเนี้ย ซึ่งผมจะลองแบบลองขับเล่นๆไปเรื่อยไม่รู้จะไปไหน ขับไปแล้วก็ไปหาวิวถ่ายรูปสวยๆนี่บินสามารถบินไปได้แบบนี้เลยชิวๆเลย แต่เวลาลงอันตรายหน่อยนะครับ มันจะแบบมีสิทธิ์ตายโอกาสตายเยอะมาก ถ้าแบบใครลงนี้ไม่ค่อยเป็นอ่ะ คือตายแน่ๆอ่ะ <laughs> ซึ่งผมก็ลงลงเริ่มเริ่มเริ่มพอลงเป็น มันก็แบบว่าขับยากพอสมควรอ่ะ อืมแบบต้องลองขับดูอ่ะ ว่ามันขับยากมาก แต่พูดถึงว่าคุ้มนะ ถ้าเกิดว่า donate มาไม่ใช่ไม่ใช่ donate มันเป็นรถกาชาปอง ถ้าเกิดเราเปิดได้ก็คุ้ม แต่ผมเป็นคนดวงดีไงเลยเปิดแบบ ถ้าเราได้สองคัน
เราจะถ่ายรูปที่ไหนดีอ่ะ ได้ยินผมไหมเนี่ย หรอ จะไปตรงไหนดีอ่ะถ่ายรูปตรงไหนดีครับ ต้องแบบเราได้ยินไหมได้ยินยัง ได้ยินยัง หรอได้ยินละ ไปถ่ายรถตรงล้อรถไหมรถใหญ่ๆถ่ายคลิปอะไรอ่ะ ไม่รู้เฉยไง หรอ พี่มิวแล้วทำไมต้องทำคลิป
นิดนึงแล้วก็จะลอง บินไปไหนดีอะ บินไปไหนแล้วอะ บนเขาไหม แต่บนเขามันลงจอดยากกลัวตาย ก็จะประมาณนี้ครับรถรถมอเตอร์ไซค์บินนะมันก็ไม่ได้โกงโอเวอร์อะไรแต่ที่แบบอย่างหนึ่งที่มันสำคัญและมันดีมากก็คือแบบ มันเป็นรถเจ็ดสิบกิโลครับมันสามารถทำงานได้ อะไรประมาณนั้นอะ
ลงรถหน่อยครับ
เอาเอาคุณตำรวจ
อ่าเมื่อกี้ขับรถผิดเลนนะ
อ่าฮ่าฮ่า
อ่าไปบินเลนโน้นอ่ะ
บินเล่นไหนอะคุณตำรวจ
อ่าคุณไปขับเลนโน้นอ่ะญาติดูใบขับขี่นะ
คุณตำรวจตาดีเกิน
ญาติคนตัว อ่ามีต่อแดงนะครับขออนุญาตยึดนะ
คือแบบรูดรูดบินถูกๆได้ไหมอะ
ขออนุญาตใส่เป็นหนึ่งศูนย์สี่ครับขับรถผิดเลน แล้วก็หกศูนย์แปดนะคดีต่อแดง
อ่าฮ่าฮ่า
ขออนุญาตตรวจบิลค้างชำระนะครับ
โอ้ขอขอรูดถูกๆได้ป่ะคุณตำรวจเราคนกันเองเนี่ย
อ่าขออนุญาตรูดสักสองบิลนะ
บินเดียวบินเดียวโอ้โหอะไรเฮ้ยมันไส้ส่วนตัวปะเนี่ย
ขออนุญาตค้นตัวนะ
คุณตำรวจมันไส้ส่วนตัวปะเนี่ยครับ
อ่าขออนุญาตดึงเต่านะ
เชี่ย
ขออนุญาตใส่ค่าปรับเป็นหกศูนย์แปดนะ ขอบคุณครับไม่หมั่นไส้ส่วนตัวหรอกครับมันต้องรูดจาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาให้ใหม่ โอ้เขาดูรูปบินไปสามแสนเลยอะดูดี โดนสามแสน
ฮัลโหลเธอได้ยินปะ
ได้ยินได้ยินได้ยิน
ทำไมต้องฟ้องเขาอ่ะ
ไอ้ตำรวจมันพยายามมันมันไส้เขาตำรวจว่าเขายิง โอ้ย
ก็เขาไม่ได้เป็นคนขับซะหน่อย
แล้วก็จะประมาณนี้ครับรถบินอุ้ยเอ้า อ้า เรียบร้อย อันนี้เราขับรถพลาดเองนะ ขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไม่ไหวแล้วไปตามกันรถก็ไม่มีนะครับ